เอฟ ซี ยู เอฟ ซี ที่เป็นแน่ ยู เอฟ ซี เขาเรียกหลักที่เป็นแน่ ที่พูดไงหลักที่เป็น เจ โอ โชคที่เป็นแน่ เห็นไหม ทวินบีอ่ะเคอร์บี้เคอร์บี้เคอร์บี้ที่เป็นไง ตัวเคอร์บี้ที่เป็นไง เคอร์บี้ น้ำตา เป็นน้ำตาเนี่ย เบฟอร์ด นี่เขารอย เขารอยฝ่าเท้าเนี่ยนะของเรารอยเท้าที่เป็นในระบบของ เขาหลักที่เป็นสแตมสแตมที่เป็นในไม่ตั้งใจเรื่องสิ่งที่เป็น เห็นไหมคอไฟฟูจิ เห็นไหมคอไฟ เงินซื้อให้เด็กก็มา เกือบหมดแล้วไงก็เลยอันนี้ เอามาแค่สองสามอัน ไต้หวัน indochin เขาเรียกหลักที่เป็น โอ นี่ก็หลักที่เป็นเอ ไม่ต่างจากภาษาที่เป็นเอของทางโคเรียที่เป็นเอ ศูนย์กับหนึ่งคือศูนย์หนึ่งนี่แหละที่เป็นเอ เอเลี่ยนนะ แล้วหลักที่เป็นเอ ไพ่เห็นไหม สีเป็นป้ายคือป้ายที่เป็นไหนไหม พี เอ ไอ นี่คือเขาตัดต่อนี่เราที่เป็น เหลือแต่อะไรอ่ะเหลือแต่ เอ็น ดี ที่เป็นไหน N เอ็น ดี ที่เป็นไหน เนี่ย N หรือก็ N N R Android คือ Android ที่เป็น N Andromeda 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 แล้วก็ Andada ที่เป็นไหน ดาไทย A N ที่อยู่ในเราที่เป็นแบบไหน อันนี้คือ Netherlands Netherlands ที่ N D ที่เป็นไหน เห็นไหมตัวนี้ไพ่ เขาปิดในหลักที่เป็นอะไรคือหลักที่เป็นระบบของตัวเองอะไรคือพ่อลูกที่เป็นแนวทางแบบไหน นี่คือไพ่เขาเรียกว่าไพ่อะไร แล้วก็หลักที่เป็น ไพ่ไพ่ซาไพ่ซานี่เป็นอะไรคือกอไผ่อะไรที่เป็น ถ้าเอาตัวนี้ออก นี่คือตัวป้ายที่เป็นไหนแต่ สิ่งที่ถูกตัดต่อในหลักที่เป็นแนวทางที่อะไร จริงคนที่มันตัดป้ายออกจากหมู่บ้านเอื้ออาทรนี่คือหลักมันเกินไป ให้รู้ในหลักที่เป็นนี่คือสิ่งที่เป็นไหนแสงแสงในทางที่เป็นไหนเห็นไหม สิ่งไม่ต่างจากป้ายซอยคือทางเข้า คือสิ่งที่เป็นระบบที่เป็น ต่างที่ชัดเจนตอนนี้หลักเป็นแนวทางของต่างแนวทาง ทางที่ชัดเจน เข้าไปในหมู่บ้าน ป้ายซอยก็หายนี่คือระดับ Android Android ที่เป็น A Android Android เป็นอะไรคือดาไทยดาไทยที่เป็นแนวทางที่เป็น ดาที่ไม่ใช่มันดานี่คือดาไทยดาที่เป็นไทยไทยที่เป็นอะไร ของเราเป็น ไทยที่เป็นเนี่ย นั่นแหละคือนั่นแหละไม่ได้เด็กว่ารับรับแทนรับแทนรับผิดชอบรับแทน ของที่อย่างสั่งมานี่มาลงเนี่ยหลักที่เป็น ให้กูได้จ่ายให้กูได้รับผิดชอบในสิ่งเป็นอะไรคือระบบ Easy Card คือระบบที่เป็นระบบทางพาสปอร์ต อะไรคือยืนยันด้วยพาสปอร์ตในทางที่เป็นระบบของ เอาไปรูดการ์ดในสิ่งแบบไหนนะ จริงๆเหี้ยโคตรแม่งสัตว์นี่หลักที่เป็น จรรยาบรรณที่มันไม่ไม่รับผิดชอบต่อในสิ่งที่เป็นการกระทำของ ไม่ได้บัตรอะไรไม่อีเหี้ย จริงโคตรโคตรอัปปีต่อในสิ่งที่เป็นกฎหมายเลย มันจะปล่อยให้คนกลุ่มนี้อยู่ในหลักที่เป็นประเทศความทุเรศมันจะลามปามไปกันในหลักที่เป็นอะไร ฝ่ายปกครองอย่าพึ่งฝ่ายเอาในหลักที่เป็นผู้ปกครองให้รอดกันเลยนี่เป็นทางแบบไหน เหี้ย